สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบใช้ในการกันแดดนะคะ สำหรับรถคันนี้ก็ เราจะใช้กันแดดด้วยการ เราจะไม่ใช้ร่มใส่คลุมค่ะ เราจะ ถักแล้ว คลุมทับร่มสีไปเลย ด้วยการถอดจุกตรงนี้นะคะ แล้วเอาผ้าถักของเราใส่เข้าไป แล้วเราก็ เย็บล็อกตรงนี้ เย็บล็อกทุกจุดค่ะ แล้วด้านใน เราก็จะเย็บล็อกด้วย ตามจุดนี้นะคะ สำหรับหน้าร้อนนี้ค่ะกันแดดได้ดีเลยทีเดียว แดดแรงแค่ไหนเราก็ไม่กลัวนะคะ เพราะเรามีร่มสองชั้น สนใจหมายและอุปกรณ์ในการถักร่ม ทักมาได้นะคะ ที่ Facebook เทวีไหมพรม หรือจะเป็นเพจเทวีไหมพรมค่ะ